สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้เรากลับมาใหม่ด้วยเกมเก่าของเราก็คือเกม Arc 8 นะครับ ทำไมกลับมาเล่นเกมเก่าล่ะครับคุณผู้ชม กลับมาเล่นเกมเก่าเพราะว่ามีกระแสว่า Arc 8 เนี่ยเขาจะทำเกม Archeworld ซึ่งเป็นเกม NFT หรือ NTF นี่แหละ ผมก็ <laughs> ชอบจำสลับเนาะ ผมก็เลยเตรียมตัวสักหน่อยเพื่อจะลองเข้าไปเล่นดูนะฮะ ช่วงนี้เซิร์ฟยังไม่เปิดก็เลยจะขอกลับไปเล่นเซิร์ฟ C ผ่าน LINE Port เนาะ เพื่อจะไปรื้อฟื้นหน่อย ว่าเล่นยังไงเราจะหาตังค์ได้ไหม ยังไงในสภาพตอนนี้ครับ ผมได้ข่าวว่าเซิร์ฟ C เพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ด้วยสองสามเซิร์ฟเนาะ เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เอง เดี๋ยวจะไปลองสร้างตัวใหม่ดู อ่ะ โหลดเกมมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็สตาร์ทกันเลยที่จริง Arc 8 นะครับ มันจะมีอยู่ 2 เซิร์ฟนะฮะ ก็คือเซิร์ฟ C กับเซิร์ฟฝั่ง NA กับ EU นะฮะ ซึ่งผมว่าเราเล่นเซิร์ฟ C เป็นเซิร์ฟที่เดาว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะอยู่ที่สิงคโปร์ ไม่ก็คงฟิลิปปินส์แถวๆนี้แหละ มันน่าจะ ping น้อยกว่าเนาะ อ่ะ เริ่มต้นนะฮะ ภาพ load screen ก็ค่อนข้างจะสวยเนาะ ใช้ nProtect Game Guard โอเค อันนี้คือทำดีขึ้นมากนะครับเนี่ย จากตอนที่ผมเลิกไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะ ประมาณ 2 ปีแล้วล่ะ ช่วงโควิดนี้ก็คือไม่ได้เล่น Arc 8 เลย ไปเล่นเกมอื่นมาบ้างนิดๆหน่อยๆฮะ วันนี้เรามาดูกันว่า Arc 8 เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหม เปลี่ยนไปแค่ไหน แล้วก็ยังมีคนเล่นไหมดีกว่า เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ดูใน LINE Port ได้เลยนะฮะ แล้วก็เข้ามาจอยกัน ผมตั้งใจว่าจะเล่นเซิร์ฟใหม่แหละ คือเซิร์ฟเก่าก็มีตัวละครอยู่ มีของอยู่เยอะแหละ แต่ว่าอยากไปเริ่มใหม่ดู จำลองสภาพเซิร์ฟใหม่ แล้วก็เล่นฝั่ง West นะฮะ ครั้งนี้ฝั่ง West ก็คือฝั่งซ้ายมือเนาะ เกมนี้มันจะแบ่งเป็น2ฝั่งฮะ ซึ่ง2ฝั่งเนี่ยเขาจะตีกันอยู่แล้ว เห็นก็เป็นหัวแดงกันอยู่แล้ว โครงสร้างคร่าวๆของเกมนี้อะฮะ ถ้าความรู้สึกผมเนาะ ถ้าสำหรับคนที่เคยเล่น MMO เก่าๆมาเนี่ย มันเป็นการเอาหลายๆอย่างครับผม มารวมกัน หลายๆระบบของหลายๆเกมมารวมกัน แล้วก็ทำให้เกิดเป็นเกมนี้ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้คลิปแรกเนี่ย ผมจะสร้างตัวละครก่อน คร่าวๆนะฮะ เซิร์ฟมี 4 เซิร์ฟนะครับ EVO นี่น่าจะเป็นเซิร์ฟเดิมที่ผมเคยเล่นแล้วรวมเซิร์ฟไว้ ส่วนเซิร์ฟเฟสไม่มั่นใจว่าผมจะเล่นได้ไหม แต่ว่าถ้าเล่นก็ควรจะเลือกเซิร์ฟที่มัน status high นี่แหละครับ เพราะว่าหมายความว่าเราจะได้มีคน เอ๊ะแต่ผมไม่มั่นใจอยู่หนึ่งเรื่องนะ ก็คือเรื่อง เขาเรียกอะไรเนาะ เดี๋ยวขอปรับเสียงนิดนึงฮะ ที่ไม่มั่นใจก็คือ ไม่มั่นใจว่าเวลาเป็นกิจกรรมหมู่เนี่ย มันจะเป็น cross server หรือเปล่า cross server คือกรณีที่เป็นสงครามหรือกิจกรรมที่ต้องมา battle กันนะฮะ คือจะรวมทุกเซิร์ฟเวอร์เข้ามาที่ channel เดียวกัน แล้วตีกัน โอเค งั้นก็ เอาเป็น Spell Dance ก่อนแล้วกัน You can dish โอเค อ่ะ นี่คือหน้าตาของตัวละครนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆ ของแต่ละเผ่านะ Warborn เนี่ยครับ เราก็จะมีหน้าตาเป็น กึ่ง ปีศาจไหม มีเขาเท่ๆหน่อย กราฟิกผม รู้สึกว่าจะโหลดช้าเหลือเกิน 2070 นี่อาจจะต้องหาเงินซื้อใหม่แล้ว โอเค โหลดละ ก็ใครชอบพี่บึกนะฮะ หุ่นพี่บึกก็ลองดู ส่วนผู้หญิงก็จะ สวยหน่อย ก็ดูเซ็กซี่ดีนะฮะ ฝั่งขวาเนี่ยฮารัญญา Alliance เนี่ยฮะ ผมจะขอเรียกว่าฝั่ง East เนาะ ก็จะมีเผ่า Warborn เมื่อกี้ คราวนี้ก็เป็นเผ่ากึ่งสัตว์นะครับ เฟอร์รัน โอเคฮะ ก็มีให้เลือก แล้วก็เผ่ามนุษย์ฮารานิ น่าจะเป็นธีมของคนเอเชียนะสำหรับผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เห็นไหม ธีมเกาหลีธีมจีนหน่อย อ่ะ มาดูฝั่งนูอัน Alliance นะฮะ ก็ เผ่านูอัลเผ่านูอัลนี่ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ตัวค่อนข้างจะสูงกว่าเผ่าฮารานิ ก็เหมือนกับเป็นฝั่งยุโรปเขาแหละ ผมคิดอย่างนั้นนะ นี่คือส่วนตัวนะ แล้วก็เผ่าเอล เผ่าเอลนี่ค่อนข้างจะสวยนะครับเกมนี้ ตู้มมาก ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเอลหรือ Dark Elf นะ ตู้มหมด โอเค ภาพโหลดครบละ แล้วก็เผ่า Dwarf เผ่า Dwarf ก็ เนี่ยครับ ผู้ชายก็จะลุงหน่อย <laughs> หัวโตเนอะผู้ชาย โอเค ผมจะ เล่นลุงแล้วกัน ผม ค่อนข้างจะชอบนะฮะ อ่ะ มาดูคลาส นะครับผม คลาสเนี่ยมันจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ นี่คือ 8 คลาส 8 คลาสแกน ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า 8 คลาสแกนก็คือเป็นคลาสที่เป็นเราสามารถเอาไปเป็นเริ่มต้นได้ เดี๋ยวข้างในเนี่ยมันน่าจะมีคลาสเพิ่มอีก 3 คลาส ซึ่งเป็นคลาสที่ 2 ซึ่ง เราอธิบายตรงนี้ก่อน นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต skip ไปก่อนเนาะ แล้วก็ disable skill preview ก่อน Battle Rage เนี่ยครับ ก็จะเป็นนักรบเลยฮะ ตรงตัวเลย skill สายนักรบ นักดาบ ก็คือ Battle Rage Sorcery นะครับ ตามชื่อเลยครับ เป็นนักเวท เป็นจอมเวทเนาะ Sorcery Archer Archer ก็จะเป็นนักธนู Vitalism Vitalism เป็น Priest นะฮะ เป็น Medic เป็นพระแล้วกัน ภาษาของเรา Malediction เนี่ยฮะ Malediction เป็นสายเวทเหมือนกันนะครับ แต่เป็นสายเวทออกแนว ความมืด อย่าง Sorcery เนี่ย มันจะเป็นเวทประมาณ Elemental มากกว่านะครับ ส่วนMalediction นี่จะเป็นสายมืด Swiftblade ก็จะเป็น แนวแนว Assassin เป็นนักรบเหมือนกันแต่เป็นแนวแนว Assassin นะ skill เขาจะ มีการ movement ที่ค่อนข้างจะ control ยากตรงนี้นะสำหรับผมนะ ดู control difficult เนี่ย5ดาวเลย ในขณะที่ Battle Rage เนี่ยได้แค่ 3 ดาว หรือ Sorcery 4 ดาว Archer แค่ 2 ดาวกว่า มาถึงการ control เนี่ย มันจะ ยากตามอาชีพเลยครับ Gunslinger นี่เป็นคลาสใหม่นะซึ่งผมไม่รู้จักจริงๆ ว่าเขาดีแค่ไหน แต่ถือปืนน่ะ แล้วก็ Spell Dance นะฮะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็น dancer เนาะ แต่ลุงดูไม่เข้าเลยอะ โอเค dancer ที่ผมไม่มีข้อมูลจริงขอโทษทีฮะ คือเพิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวผมสร้างตัวก่อนแล้วกัน ผมเลือกคลาสแรกก็น่าจะเป็นคลาสที่ ตัวเองถนัดแล้วกันเนาะ ก็คือเจ้า Sorcery ไปครับ เริ่มปั๊บ ก็เลือกก่อนเลย อ๋อลุงก็เซ็กซี่เหมือนกันนะฮะ คุณผู้ชม ผมทรงนี้หน้าอย่างนี้ดีไหม reset ขอดูหน้าหน่อย อ๋อ นี่ดีกว่า ดูหนุ่มขึ้นมานิดนึง แอร์ ทรงผมลุงมีอะไรเท่ๆบ้าง โอเคครับ เลือกทรงผมแล้วก็เลือกสีผม สีผมนี่ขอเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นไฮไลท์เหรอ ไม่ใช่ ถ้าผมเลือกตรงนี้เป็นสีแดงด้วยล่ะ มันก็จะแดงแป๊ดเลย แล้วถ้าตรงนี้เป็นสีดำล่ะ ไม่ต่างเลย เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้แหละ ผมชอบแนวนี้ eye ผมว่า eye แบบนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เราสามารถปรับ eye size eye อะไรได้อยู่แล้ว ใครชอบก็ยังไงก็เอาอย่างนั้นเลย nose จมูกก็โอเคมั้งฮะ ไม่แย่เท่าไหร่ เราโตนิดนึง อันนี้แล้วแต่ชอบนะ ปรับกันเลย สำหรับคนที่จะเล่นนะ ผมเอาแบบเดิมดีกว่า ก็ดูดี skin สีผม คิ้ว โอ้ สามารถปรับได้ด้วย ไหนๆเราก็มาธีมแดงแล้วเราก็แดงให้สุด คิ้วก็แดง ไม่เท่ คิ้วดำดีละ <laughs> นี่ครับลูกตา แบบไหนดี ก็จะดูเป็นกัปตันอเมริกาไปเลย ดูเป็นงูไปเลยนะฮะอันนี้ มีตาแมวไหม หัวใจ เอาธรรมดาก็พอครับ โอเค เหมือนกันสองข้างละ สีตาก็เราต้องเป็นโรคตาแดง โอเค สไตล์ไม่ต้องแล้วกัน painting ไม่ต้องแล้วกันนะ หนวด หนวดคนมีไหมคุณผู้ชม อ๋อ เท่ดี หนวดทรงนี้เท่ดี เปลี่ยนสีหนวดให้แดงด้วย อ๋อ แดงหมดเลย สีแดงแรงฤทธิ์ body เดิมๆ เฮ้ย นี่ ซิกแพค วันนี้ดูเหมือน ลีน อันนี้ดูมีน้ำมีนวล อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อยากสอนรูนเต็มไปหมดเลย เอาแบบเดิมๆก็ได้ อ่ะ save appearance หน่อยนะฮะ เนี่ย โอเคนะครับ complete create name นะฮะ ผมจะตั้งชื่อว่า Glory แล้วกัน โอเค เข้าเกมนะฮะ ก็จะมี cutscene นะ เข้ามา อันนี้ น่าจะเป็นเมืองเกิดของด็อก
You awoke outside in the brisk air of a mountain plateau, a strange voice ringing in your ears.
เดี๋ยวขอ อนุญาตข้าม cutscene เลยนะฮะ เกมนี้เนี่ยครับ หลักการเคลื่อนที่ของเขาก็คือ WASD นะครับคุณผู้ชม หมายความว่าพอวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยก็ได้ละ หลักการเก็บเวลของเกมนี้นะครับ
Wesley.
ดูที่มุมล่างซ้ายครับที่เมาส์ ก็คือค่า labor ค่า labor เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟนี้เดี๋ยวนี้เขาเด้งยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเติมสมาชิกกับเขาอะฮะ แนวเป็นพรีเมียมหรือสักอย่าง ไม่รู้ว่าใช้ศัพท์อะไรตอนนี้ มันก็จะเด้งตลอดเวลาเลย ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่า ณตอนที่เราออฟไลน์อยู่เนี่ย เจ้าตัว labor นี่จะเด้งไหม แต่ถ้าเราออนไลน์มันจะเด้ง จะเด้ง 5 หรือเด้ง 10 ก็แล้วแต่เขาอะทุกๆ 5 นาที มันจะเขียนว่า restore 5 labor every 5 minutes โอเค while you are logging in you can restore additional labor using labor charger or sleeping. Offline labor can only restore while you are log off. Can only be restored while you are log off. Your offline labor consume before the online labor. โอเค เดี๋ยวมาดูกัน หลักๆก็คือตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ กด F คุยกับ NPC เขาก็จะให้อาวุธเรามาชุดหนึ่ง เราก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าเราจะยังไงต่อดี อ่ะวิ่งตาม quest เลยฮะ ใน minimap ด้านบนขวาเนี่ยครับ นี่คือ quest สีเขียว นี่คือ quest เนื้อเรื่อง เราก็ตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นไปก่อนสักพักนะฮะ ตอนนี้มาดูที่คลาสกันก่อน คลาสผมเนี่ยจะเป็น Sorcery ก็จะมีเวทอยู่เวทเดียวก็คือเวท Firebolt Flame Bolt Flame Bolt แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาเลเวลโทษครับเลเวล7เนี่ยฮะ มันก็จะมี skill ที่ 2 ให้เราเลือก เราอาจจะเลือกเป็นคลาสอื่นก็ได้ คือเกมนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้ทุกคลาสนะครับ เก็บเลเวลของคลาสได้ทุกคลาสเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนอาชีพ reset skill เนี่ยได้ตลอด เกมนี้เนี่ยหลักการคือเราจะรวมอาชีพ 3 คลาสมาเป็น 1 อาชีพจริง แล้วเราก็จะได้ skill point มาจำนวนหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่า 18 หรือ 28 นะฮะที่ maximum ของมันเนี่ย เราก็ต้องเลือก up skill พวกนี้ครับ ตามเงื่อนไขที่เราจะใช้รวมถึงอาชีพที่ 2 ที่ 3 ด้วย คือใช้ให้พอเราไม่สามารถ up ทุก skill ได้ มันเลยเป็นการสร้างความแตกต่างระหว่างอาชีพกัน ตอนนี้ผมเป็น Sorcery นะฮะ เดี๋ยวก็ test นิดนึง โอเค อันนี้เขาให้เลือกนะครับว่าเราจะใช้อาวุธประเภทไหน one hand หรือ two hand ผมเลือกเป็น one hand ก่อนแล้วกัน ปกติ Sorcery ควรเลือก two hand แหละครับ ส่วนชุดเนี่ย ก็จะมี plate armor leather armor แล้วก็ cloth armor คลาสผมน่าจะ support cloth โอเค ตอนนี้เราก็กด I นะฮะ เราก็จะได้ของมาละ อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอะไร one hand ก็เป็น scepter นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เป็นโล่
Right-click an item in your bag to automatically equip it on your character.
ส่วน ธนูกับปืนเหรอครับ ปืน อ่ะผมลองใช้ปืนดู ผมไม่เคยใช้ คือเราสามารถใส่อาวุธได้หมดแล้วฮะ เกมนี้เนี่ย รวมถึงปืนด้วย ถามว่ามันดียังไงแล้วก็มันก็จะมีคุณสมบัติของมันอยู่แล้วฮะ ช่องมันจะไม่ทับกัน คือการที่เราใส่ธนูเนี่ยถามว่าเราได้ประโยชน์จากมันไหม เราเป็นนักเวทไม่ได้ประโยชน์จากธนู แต่ว่าจะได้status จากธนูหลังๆ ก็ไม่ถือว่าแย่นะฮะ โอเค อันนี้เราได้มาแล้วก็ลบทิ้งไปของเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มสู้กับมอนดูนะฮะ ขออนุญาตเซตปุ่มนิดนึง โอเค โอ้รู้สึกว่าผมจะเซตปุ่มผิด โอเค อันนี้น่าจะติดชัดๆอยู่ อ๋อ ล็อกอยู่ โอเค โอเค คุณผู้ชม เซตปุ่มเสร็จแล้ว เราสามารถใช้แท็บเปลี่ยนเป้าได้เลยฮะ เกมนี้ เนี่ยครับ เราก็เดินตาม quest ไปเรื่อยๆครับ อย่าง quest นี้เนี่ย มันให้เราน่าจะเก็บของพวกนี้นะครับ 5 ชิ้น อันนี้คือคร่าวๆเนาะ เดี๋ยว รายละเอียด ไปที่คลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลให้ได้ครบ 3 คลาสก่อน แล้วก็จะมาอธิบายต่อเพิ่มเติมในคลิปต่อไปแล้วกันฮะ ว่า เราจะเล่นมันยังไงต่อ คลิปนี้ก็ ค่อนข้างจะยาวแล้วเนาะ มันเป็นการอัดสดไม่คิดว่าจะตัดต่อนะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้กันฮะ รอครับ คลิปต่อไปนะครับ ใครสนใจก็กด Subscribe ไว้ก็ได้นะครับ ถ้า รู้สึกว่ามันไม่วุ่นวายใจเวลา pop up ใน YouTube เนาะ ขอบคุณครับ สวัสดี